เจริญพรญาติโยมสาธุชนอุบาสกอุบาสิกา พรุ่งนี้จะเป็นวันวิสาขบูชา โยมอุบาสกอุบาสิกาที่ เคยรักษาอุโบสถศีล โยมบางคนอาจจะรู้สึกว่าทำอย่างไรกัน ตลอดเวลา ยี่สิบสามสิบ ปีหรือเป็นสิบปีมานี้หรือหลายปีมานี้ เราก็ไปอยู่วัดเพื่อรักษาอุโบสถศีลมาตลอด มาปีนี้ไปวัดไม่ได้จะทำอย่างไรกัน อาตมาภาพพระครูวิบูลเจติยานุรักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีเจ้าอาวาสวัดดอนเจดีย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจะให้คำแนะนำกับโยมว่าการรักษาศีลไม่ว่าจะเป็นศีลใดก็ตาม แม้อุโบสถศีลก็เช่นกัน โยมอยู่ที่ไหนก็สมาทานรักษาได้ไม่จำเป็นต้องไปวัด ก็ได้การไปวัดนั้นก็เพื่อจะตัดภาระงานจากทางบ้านทีนี้เมื่อไปวัดไม่ได้โยมคิดจะรักษาอุโบสถศีลโยมก็ต้องตัดภาระงานในบ้านทุกอย่างเช่นกัน ถ้าโยมคนใดตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะสมาทานศีลอุโบสถถวายเป็นพุทธบูชา วันนี้โยมก็บอกลูกหลานเลยว่าพรุ่งนี้พ่อแม่ จะรักษาอุโบสถศีลนะก็บอกลูกหลานให้รู้เรื่อง ในวันพรุ่งนี้ตื่นเช้าขึ้นมาโยมก็อาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาด มีชุดขาวก็ใส่ชุดขาวได้ยิ่งดี ถ้าไม่ใส่ชุดขาวก็ไม่เป็นไร นั่งหน้าโต๊ะหมู่พระกราบพระรัตนตรัยด้วยคำว่าอรหังสัมมาเรื่อยไป แล้วก็สมาทานศีลอุโบสถด้วยคำว่าอหังปันเตติสรเนนะสหอัตถังคะสมนาคตังอุโปสถังยาจามิเป็นต้น ปทุติยมปิตาติยมปิเรื่อยไป แล้วหลังจากนั้นโยมก็นมัสการพระรัตนตรัยด้วยบทนะโมสามจบ แล้วก็เข้าถึงพระรัตนตรัย โดยคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิไปจนถึงตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วเริ่มต้นอธิษฐานสมาทานอุโบสถศีล จากปาณาติปาตาเวรมณีเรื่อยไปถึง อุจจาสยนะมหาสยนา คือโยมสมาทานหรือกล่าวคำที่เป็นเรื่องขอศีลรับศีลอุโบสถเนี่ยให้เหมือนกับที่กล่าวกับพระสงฆ์ที่วัด แล้วหลังจากนั้นโยมก็ประกาศองค์อุโบสถตั้งใจว่าจะไม่ละเมิดศีลทั้งแปดข้อถึงเวลาโยมเคยสวดมนต์เวลาไหนล่ะ ตอนอยู่วัดเคยสมาทานศีลเสร็จแล้วก็สวดมนต์กันสักชั่วโมงหนึ่งโยมก็สวดไปคือให้ใจมันอยู่กับการสวดมนต์การทำสมาธิอะไรก็แล้วแต่ หลังจากนั้นเราอาจจะผ่อนคลายด้วยการฟังธรรมะจากสื่อต่างๆจากทีวีอะไรก็ได้แต่อย่าไปดูรายการที่มันเป็นการละเล่นเพื่อการบันเทิงก็แล้วกัน ในช่วงเย็น ก็สวดมนต์ทำวัดเย็น หลังจากนั้นก็ปฏิบัติตนโดยการประคองศีลของตนเองไว้ได้เวลานอนหลับพักผ่อนก็นอนหลับพักผ่อนไปตามปกติ รุ่งขึ้นโยมก็กล่าวคำลาศีลอุโบสถ แค่นี้ก็ชื่อว่าได้ ปฏิบัติสมาทานศีลอุโบสถเป็นพุทธบูชาแล้ว การจะได้ไปเวียนเทียนหรือไม่ได้ไปเวียนเทียนที่วัดไม่เป็นประมาณเพราะพระพุทธเจ้าทรงตรัสบอกว่า ในการบูชาพระองค์มีสองอย่างคืออามิสบูชาและปฏิบัติบูชา การถือดอกไม้ธูปเทียนไปเดินเวียนรอบอุโบสถจัดเป็นอามิสบูชา แต่การสมาทานรักษาองค์อุโบสถศีลอยู่ที่บ้านเป็นปฏิบัติบูชา ในการบูชาสองอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าปฏิบัติบูชาเป็นเลิศ เพราะฉะนั้นโยมก็เข้าใจตามนี้และก็ปฏิบัติตามนี้ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส เป็นไปได้ ถ้าพรุ่งนี้มีคนห่มขาวนุ่งขาวห่มขาวอยู่บ้าน กันทั่วประเทศไปเลยสมาทานอุโบสถศีลอาจจะเป็นจุดสังเกตให้คนทั่วโลกได้ชื่นชมชาวพุทธด้วย อาตมาภาพขอให้คำแนะนำอย่างนี้นะขอเจริญพรขอให้ญาติโยม มีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านเทอญ